ก็มาดิครับอาจารย์
โยเพื่อนๆสวัสดีทุกคนเลย มาพบกันอีกครั้งกับผมเบนฟิลิปในคราวก่อนที่เอเลียสได้ซ่อมออฟฟิศให้เรา เขาได้ทำงานไม่เรียบร้อย เพดานตรงนี้มันหลุดออกมาเฮ้ยอันตรายมากเลย ใช่อันตรายมาก เราจึงจะทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันหลุด ย้ายที่ดีกว่าไหม ในเมื่อเอเลียสนั้นทำงานไม่เรียบร้อย เราก็จะอบรม ให้เขาไม่ทำงานพลาดอีก โดยเราได้เตรียมแผนไว้ที่จะแกล้งเขา แผนไม่อยู่ว่าเราจะใช้ผ้าที่มีความเป็นเส้นใยสูงมาก เอาไปวางช่วงห้องของเอเลียส และมันก็จะส่งผลให้เอเลียสนั้นระคายเคือง ฉันอยากจะบอกนายว่ามันไม่คันเท่าไหร่หรอกนะเอเลียส แต่มันคันมากๆต่างหากล่ะ ขอโทษน้องชาย หลับอยู่ใช่ไหม โอเคเราจะใส่ตรงเสื้อผ้าเขาด้วย
มันมาอีกแล้ว ขันจะไหม เฮ้ยกูขัน ไอ้เบน นี่มึงจะปูแทงกระเบื้องเลยใช่ไหมนะ นี่กูยิ่งไม่อาบน้ำยิ่งคันเข้าไปใหญ่เลยมันไม่มีอะไรทำแล้วไงในแกล้งแต่กูแต่แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก ฮะเอาไปจ้ะ มึงคอยดูนะเบนเฮ้ย กูจะทำให้โลกนี้จดจำปาเลียดในร่องตูดำๆ ดูไว้ถ้าบริหารกล้ามดัก ประตูมันอยู่ต่อหน้ากูแล้วเบนกูจะเอาง่ามตูดำๆเกี่ยวมันไว้แล้วก็หำงัดประตูแม่งให้พังไปเลย นาทีที่โลกต้องจดจำพอกันทีเบนจบกันสักทีก็มาดิครับอาจารย์ อากูคันคันเหี้ยเลย อย่าไปจะเหมือนกูหลังถูกับตูกระเทยเลยเหี้ย ขันก็หำอีก อ้าขันเหี้ยเลย มึงทำอะไรกับกูวะเนี่ยเฮ้ยมึงเจอกูแน่ กูจะกระโดดเด้ารถมึง
เฮ้ยรถจะเป็นรอยเอเลียส
เดี๋ยวกูจะคันเป็นลิงอยู่แล้วนะ กูใส่เสื้อแป๊บ จงสารภาพมานะ ใคร
เอออะไรเหรอ
ใครมันเป็นคนทำ
ยังเป็นแค่คนถ่าย
อะไรนะ
มันเป็นไอเดียของเบน
แล้วมันจะหายคันไหม
เอเลียสจะทำอย่างนี้ฉันกลัว
กูถามว่ามันจะหายคันไหมไอ้เชี่ย
เอ้ยฉันไม่รู้เอเลียส
กูจะไม่เอาขี้ควายมาทาตัวอีกแล้วนะขึ้นชื่อว่าขี้ไม่มีหอมมึงทำอะไรกับกูเนี่ยเบน
เกิดอะไรขึ้นเอเลียสฉันกำลังประชุมอยู่
มึงไม่ต้องมาตีเนียนเหรอเฮ้ยกูคันนะโอ้ย มึงรู้ไหมว่ากูคันกูคันโอ้ย
ผีเข้าในหรือเปล่าเนี่ย
กูคันมึงไม่ต้องมาอ้าปากใส่กูเลยอะอะไรอะ ตำรวจมาทำไมวะ
เอเลียสนายจะไปไหนกลับมาคุยกันก่อนสิ
เงียบ
นายเล่นอะไรของนายเนี่ยเอเลียสเหมือนเด็กเลย
เอาละในเมื่อตำรวจมาที่ออฟฟิศของเราละกูจะจกขำให้ตำรวจดมให้ดู
ไม่เอานะเอเลียสว้าวหยุดนะเอเลียสน่าเกลียดนะเอเลียส
เห็นรถตำรวจตรงนู้นไหม
แล้วนายจะทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า
กูจะแจ้งตำรวจมาจับมึง
โอ้พระเจ้าช่วยเขาจะแจ้งจับเราจริงๆนะเนี่ย
อ่ะคุณตำรวจครับผมโดนทำร้ายอยู่ไหมเนี่ย มันทำให้ผมคันมันอยู่ตรงนู้นเลยคุณตำรวจ
หลบเร็วเข้าหลบเร็ว
เอาละทีนี้ถึงข่าวที่มึงจะโดนจับกุมแล้วข้อหาทำให้คนอื่นคัน ข่าวหน้ากูจะพกเสามาถูหลังแก้คันด้วย ทำกูคันรับผิดชอบกูด้วย หยุดหัวเราะได้แล้วไอ้เตี้ย หาวิธีทำให้กูหายคันเดี๋ยวนี้
ข้าวก่อนเอลิสหายคันเพราะเอ่อขี้ควายใช่ไหมใช่แล้วถ้าหายคันด้วยขี้แล้วแล้วก็ก็ต้องใช้ตดดีไหมมันน่าจะได้ผลนะ
ไม่เอาเว้ย
งั้นนายจะเอาวิธีไหน
วิธีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นคนคิด
ใจเย็นนะเอลิสฉันกำลังหา
โอ้ยกูคัน
เขาบอกว่าใช้น้ำผึ้งแล้วก็โยเกิร์ต
มันอาจจะหายคันก็ได้แต่มดจะขึ้นกูอะเด้มันกัดแล้วมันจะคันกว่าเดิมนะ
ไม่งั้นก็เอาเป็นน้ำมันพืชเอเลียสหรือง่ายๆก็น้ำเยี่ยว
น้ำเยี่ยวนั่นนะมันจะช่วยได้
ใช่เขาบอกงั้นนะ
กูขอลองวิธีตัวเองดีกว่า เฮ้ยจะมาจะ
เฮ้ยรู้สึกไงบ้างเอเลียส
สมุนไพรไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่ยังคันกว่าเดิมอีกแล้วก็เสียบด้วยอ๋อโอเค
นายจะเข้าไปทำอะไรเอเลียส
ไปหาซื้ออะไรที่มาแก้คันหน่อย เกาให้ป๋าดิ
เฮ้ยเอเลียสไม่เอานะอ่าโอเคโอเค
จะทำไหม ห้ามบอกใครนะว่ากูจะเอาไม้แขวนผ้าเกาหำ
เฮ้ยไม่เอาไหนเอเลียสฉันว่ามันไม่ดีเลยนะ
เฮ้ยไม่ดีได้ไงแล้วมันแก้คันได้
ทำอะไรของนายอีกเนี่ย
รู้สึกฟินดิเฮ้ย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 มันจะ เชี่ยอะไรมันเนี่ย
ก็มันเลื่อนได้เอเลียส
มึงจะเลื่อนให้หนูขี่แล้วตรงนั้นน่ะ โอ้ มันคันจริงๆนะคุณยายเออมีเห็บขึ้นหรือเปล่านะหลานเอ้ยโอ้เย่ คัน
เอเลียสจะทำตัวเหมือนโรคจิตเลยนะ
เบนมึงเข้าใจไหมว่ามันหลามเข้าไปหัวนมแล้วนะ
นายก็เลิกเกาได้แล้วหนังจะถลอกเอเลียสเดี๋ยวก็เป็นแผลหรอก
ก็มันคันมึงจะให้กูทำยังไงล่ะกูจะเกาให้ตูดกระเพื่อมไปเลย
ฉันห้ามนายแล้วนะเอเลียส
ไม่ต้องมาห้ามกูหรอกมึงควรห้ามตัวเองตอนมึงแกล้งกูดีกว่า ลาก่อนอีกระเทยควายเบนเราจบกันแค่นี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันโอ้ย
ตามเข้าไปดูกัน
อ๋อ อ๋อโอ้ยอ๋อ เบาๆหน่อยครับ
ฉันว่ามันต้องพิเรนแน่ๆเลย โอ้พระเจ้าช่วยเอเลียสทำอะไรนะทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
ไว้คุณป้าช่วยเกาด้วยแปรงเนี่ย
นั่นมันแปรงขัดห้องน้ำนะเอเลียสดูเหมือนว่าจะเพิ่งขัดไปด้วยนะ
มึงไม่ต้องมาหลอกกูหรอก
เฮ้ยพระเจ้าช่วย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่เอเลียส
คุณป้าพอพอก่อนยิบหายแล้วขี้
ฉันบอกนายแล้วเอเลียส
เอาขี้มาทาเนี่ยนะคุณป้าคิดยังไงของคุณป้าเนี่ย
คุณป้าอาจจะไม่รู้ก็ได้เอเลียส
รู้อยู่แล้ว สมัยก่อนเขาก็ทำอย่างนี้กัน
แต่สมัยนี้เขาไม่ทำแล้วคุณป้า
เป็นยังไงรู้สึกหายคันบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้หายคันที่ไหนเราตอนนี้ทั้งคันทั้งเหม็นด้วยจะบอกให้
นายขี้ออกทางผิวหนังเลยเอเลียส
คนบ้านะมันเคี่ยวทางผิวหนังวะถ้าพูดถึงเรื่องขี้แล้วเราก็นึกถึงน้ำยาล้างห้องน้ำจัดไปโอ้ยเย่
อย่าบอกว่านายจะแช่มันนะเอเลียส
แน่นอน
มันอันตรายนะเอเลียส ฉันว่าอย่าทำดีกว่านะ
คันขนาดนี้กูไม่ปล่อยมันเล็ดลอดหรอก
เอ้ยเขาไม่น่าฟังเรานะงั้นก็รอดูผลกันเลย เอเลียสไม่ได้ล็อกห้องน้ำเราจะเข้าไปหาเอเลียสแล้วก็ดูกันว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้โอเคงั้นไปกันเลย เอเลียสเป็นไง
อะไรของมึงเนี่ย
เย่ถ่ายรูปกันหน่อย
เอ้ยหยุดหยุดหยุดเอาไว้อย่าถ่ายอย่าถ่าย
นี่น้องชายผมเองเขากำลังอาบน้ำอยู่กับเป็ดน้อยนะในอ่างน้ำสุดน่ารัก
ไอ้ไอ้ไอ้เบนหยุดนะเว้ย
นายไม่แสบบ้างเหรอเอเลียสน้ำยาล้างห้องน้ำเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่แสบเลยมันรู้สึก หายคันแล้วด้วยบอกให้ แล้วมันรู้สึกดีด้วยซ้ำไปที่ได้แช่ในอ่างเนี่ย ยกเว้นมึงเข้ามาแล้วถ่ายหำกูนี่แหละ
ตอนนี้เอเลียสได้จะล้างตัวเสร็จแล้วนายคิดว่าเขาจะเป็นไง
รู้สึกสดชื่นยังไงก็ไม่รู้ มันรู้สึกหายคันไปปิดทิ้งเลยเบน
เดี๋ยวก่อนนะเอเลียสนายส่องกระจกดูหน่อยสิ
กูก็รออยู่แล้วจะส่องทำไมวะ
มันไม่ใช่เรื่องนั้นเอเลียสไปส่องดูก่อนเถอะนะเฮ้ยนายข่าวมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาบะจ้า ตัวขาวทำไมกูยังหำดำอยู่วะเนี่ย
ใครจะไปรู้กับนายล่ะเอเลียส
กูไปเติมน้ำยาแป๊บ